มื้อนี้บ่าวบุญหลาย มาทางอำเภอปรางกูสวัสดีคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ชื่อว่าจังไดคุณแม่
คือว่าแม่วันคำผง
แม่วัน
แม่วันคำผง
คำผงนออยู่บ้าน
บ้านมัดกาน้อย
มัดกาน้อยตำบลหยังแม่
ตำบลหนองเชียงทุน
หนองเสียงทูนปรางกูศรีสะเกษเนาะ
จ้า
ครับเป็นจะได้มื้อนี้สั่งน้ำสาหร่ายแดงขวดที่เท่าไหร่ล่ะครับ
โอ้ยนับบ่ได้
นับบ่ได้เลย
บ่
กินมาหลายปีบ่แม่
กินมาสามปี
สามปีแล้วนะครับ
จ้า
มาส่งตลอดแวะไปทั้งศูนย์สื่ออยู่ศูนย์คูขันน้ำ
จ้า จ้า
ครับมื้อนี้เอาสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงพร้อมเป็นจะไดตะกี้ตะกอนปัญหาสุขภาพ
มันก็บ่มีเหือมีแห้งเนาะ
บ่มีแห้ง
จ้ากินตัวนี้คือมันมีเหือมีแห้งไปใส่มาใส่คือมันบ่เมื่อย
จ้า สำคัญคือเหี่ยวแห้งเนี่ยละนะครับ
จ้า
แต่ละมือแต่ละเว้นกินเขาได้นอนรับละบัดนี้
จ้า
ได้กินนะครับ กินต่อเนื่องมาหลายปี
จ้า
นะครับ คุณแม่ทาง ปรางกูเฮานะครับ ก็กินไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับบ้านนี้เฮาก็กินกันหลายครับบ้านมัดกาน้องเสียงทุ่นแถวนี้ นะครับ ผมอามื้อนี้ก็มา เยี่ยมยามมาถามข่าว นะครับ ฝากพี่ฝากน้องทั้งช่อง บุญมาทีวี ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ คร
จ้าสัวัสดีจ้า
บอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
จ้า
โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สอง